วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นางพาตีเมาะ สะดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่สิบเอก เกรียงศักดิ์ ศรีสุขใส สมาชิกเอก อับดุล ดะเม็ง สมาชิกเอก รอซาลี กูโน และสมาชิกเอก สุฟียัน เด็งลา เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการอาสาสมัครรักษาดินแดน และเจ้าหน้าที่ทหารประจำชุดปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลตะโละดือรามัน ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่อง ณ บริเวณทางเข้าหมู่บ้านตะโละโต๊ะและ ตำบลตะโละดือรามัน อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2566 และเข้ารับการรักษาพยาบาล ณ โรงพยาบาลปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ ยังความปลื้มปิติแก่เจ้าหน้าที่ทั้งสี่นายและครอบครัวเป็นล้นพ้น